ที่แม่ว่ามันเป็นตาขายของในบ้านติดถนนอยู่เด้ล่ะเนาะ
ปลูกใส่เสาอูเสานี่
น้ำใสดีคักเนาะ น้ำหลายเนาะล้าน เออ น้ำดี ปลูกอีหยัง ปลูกหัวสิงไคไว้ มันจังบ่อันนั้น บ่ หัวสิงไคมันจะเฮ็ดให้ดินแก่น
หัวสิงไคปลูกอยู่เฮือน ปลูกได้ก็บ่ติดบัดเสียบไปนี่
ติดตัว ปลูกไว้มันกิน หัวสิงไคมันบ่มักน้ำดอก มันบ่หดน้ำก็ได้
แข็งๆ แบบ
ของดีแต่ของเฮือนเพิ่น เพิ่นถมหลายโพดเนาะ เบิ่งจังนั้นก็ได้ ไถเฮ็ดเป็นสาปลาเดียวกันโลดสะลาน ลาน ไถหม่องเดียวเป็นสาปลาโลดแม่ว่า สาปลาสองอัน
มันเนี่ยครับ สาน้อยผมเฮ็ดอ้อมหมดนี่
เออ
ใส่ไก่
สิ อันนั้นบักลาสิเลี้ยง เออ สิเฮ็ดปลาหยังน่ะ อันหนึ่งปลาค่ออย่างเดียวหั่นตั๊ว
เลี้ยงเป็นปลาตะเพียน ปลาทับทิม
สิเอาบ่อู้ตกลง
เอาโลด
ตอบแล้วให้หยัง
ผู้ใดโทรมา
เออ เดี๋ยวก็แกะซื้อแล้ว
ก้อยเท่าแล้วแม่ว่า
ไอ้ก้อยโลด
ก้อยกับเผา ผู้ใดอยากเผากับเผาเท่านั้นเท่านั้นล่ะ
บ่ต้มนะครับ
บ่ บ่อยากต้ม
เผากับก้อยอันแหละ
แม่บ่มักกินอีหยังต้มๆ อยู่แล้ว เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปลาก็หลาย อากาศดีดี
ปลานี่กับปลาตะเพียน แต่ปลาตะเพียนนั่นไง
เพียนมันเป็นตาเอายากอยู่ ปลานี้มันก้อยได้บ่บักล่ะ
ได้ครับ
เตี้ย เฮาสิไปหามดแดงใส่เนาะ
โอ้ย บ่เหลือครับ เดี๋ยวผมไปเอานี่
เตี้ย
เอาบักขามหวานให้มันกินได้ไหม
นั่นกองข้าวแม่ก็เอาลงมา เอาลงมาเถอะแม่ กองข้าวแม่เอามา
เก้าอี้อยู่หลังรถอะ เต็มเลยเด้ เก้าอี้นั่งนะครับ
กองข้าวอยู่ไสแม่ เอามาอยู่ ผู้ใดขึ้นรถ
อยู่ แล้วบัดนี้แดดมันติดโฮมมัน
เอาบักหลาน เอาห่วงยางให้มันไปรอด
แม่สิไปเอาอันกระต่าลงมา ยังทันเอากระต่าลงมา
คุณรายการเนี่ยเป็นตาย้าน
อัน
ก็จะแซ่บอยู่ มีของกินหลายอยู่ อันงานอีหยัง งานประจำอำเภอ
นะแม่
มันบ่งานประจำอำเภอของอำเภอนี่
เขาก็จัดดีกว่าแมงกะตูอยู่ แมงกะตูเขาจัดหยังบ่ดี
คือ
เขากี้
บุญเขา
กุ้มเขา
คืองานประจำ
เอามา
หาฟังเสียงบักหลาเด้อ
ต้องไปคุยเสียงหน่อย อ้วน สบายมันหายไปน้ำเลย
น้องปลามันบ่ได้กินเมาหลายเด้อ มันบ่ได้เป็นมึงหมอ บ่แม่นมันอยากเลิกเรียนเพื่อหยังเหรอ
ขวัญไปเอากล้องเขาลงมาแม่ลูก
บ่ได้เอาจากหน้ามา เด็ก ขับออกมาเลย มาจากกรุงเทพฯ ที่รอดมาแบบ
มีช้อนที่ไหนปะ
นั่นเด้ อันนึงเสียบอยู่น่ะลูก
อันนึงเพิ่นเอามาจากสระแก้ว อันนึงเพิ่นเอามาจากเพชรบูรณ์ เพิ่นเอามา
ปลาแนวอันย่างปลาเขาก็ดีดี ผลเขาเฮ็ดไว้ของเขา เขาแสดงว่ามันมาย่างกินกันดู๋ตัวซั่น คือร้าน มาย่างกินกันดู๋ตัวซั่น มีแนว
หัวแต่มานี่เลยครับนี่
ติ
เอานี่
คือร้านอันบักหลาเอาปลามาเลี้ยงนำติ
แม่นครับ
คือตัวใหญ่ไวแท้ร้าน
อันนี้มันเป็นปลาเก่า บัดนี้ผมมาเลี้ยง
ลูกหมาล่ะหอบเป็นรถซอยมื้อนั้น
เอาร้านมันคือจะจับได้ไวแท้ น้ำบ่เลิกติ
กลางห้องใหญ่
เออ
กลางห้อง กลางไปปลาตัวใหญ่มันก็แล่นตำมันก็ตีขึ้น
เออ อยู่เฮียนเฮาผ้าเต็นท์สีฟ้าใหญ่ๆ แหม ยาวๆ แหม
กลับไปเอาที่ล่ะ
โอ้ย หนิงคือบ่เอาน้ำนั่น อย่ามาเอาน้ำกินแม่ลูก พูดแม่มันใสๆ
แล้วก็อันนึงที่เป็นม้วนเขียวๆ
ตักขึ้นมา
คุณน้ำกินเนี่ย ตัดทางนี้เทน้ำกินใส่ไปแล้ว
หวานนี่บักกาว
อากาศดีเนาะ ใช่ไหม
ก็คือกับเขาหวานๆ
มันต้องเฮ็ดเฮียนหลังใหญ่ๆ ไว้ซะก่อน อันหลังคา โอ้ย อันแบบว่าอันนั่นแหม เถียงนานี่แหมร้าน